กิจกรรมใหม่นะครับ ที่ยังไม่เคยทำนะครับ ทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาอาบน้ำแกะกันที่ฟลุ๊คฟลุ๊คฟาร์มคาเฟ่ด่านมะขามเตี้ยนะครับ ซึ่งผมเองก็ยังไม่เคยอาบน้ำแกะนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าวันนี้เราอาบน้ำแกะหรือว่าแกะอาบน้ำเรานะครับ เดี๋ยวเราจะพาน้องไปตรงจุดนู้นครับแล้วก็ไปอาบน้ำกันครับทุกคน เร็วๆไปอาบน้ำกันครับทุกคนไปเดี๋ยววันนี้พี่อาบน้ำให้ป่ะ
เดี๋ยวเอาชมพูลงได้เลย
ชมพูลงใช่ไหมครับ
โจ
อ๋อ เหมือนเราซักผ้าเลยไหม
ใช่ใช่
อารมณ์ซักผ้าเลย
โจโจเปิดน้ำให้แรงหน่อยแล้วก็เอาแปรงนี่ที เอาแปรงนี่มาทีแปรง
ประมาณนี้นะฮะทุกคน
แกะที่นี่รู้สึกว่าน่ารักมากเลยอะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของที่นี่นะทุกคนซึ่งหาได้ ยากมากที่เราจะมาทำกิจกรรมแบบนี้
ใช่ถ้าใครสนใจก็สามารถลองสอบถามที่เพจของฟาร์ม นอนพักด้วยทำกิจกรรมต่างๆด้วยโอ้โห ดีมาก
ดีมากจริงๆนะทุกคน
เออขนน้องมันนุ่มมากเลยอ่ะ
เร็วเร็ว เร็วมามา